ทดลองเลี้ยงขุนหอยเชอรี่สีทองเปลือกสนิม เดือนธันวาหน้าหนาว อากาศ สิบห้า องศา ลองเลี้ยงเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด จักเดือนจั่งสิใหญ่ มาเบิ่งคลิปการทดลองกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้าน ทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ คลิปนี้เป็นการทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง เปลือกสนิม หรือว่าเปลือกสีน้ำตาลนะครับ เป็นการทดลองเลี้ยงในหน้าหนาวครับ อากาศหนาว สิบสี่ถึงสิบห้า องศาครับ ช่วงเดือนธันวามกรา เพิ่นว่าหน้าหนาวเลี้ยงหยังก็ใหญ่ยากว่าซั่นครับ เลี้ยงปลาก็กินอาหารน้อย เลี้ยงหอย หอยก็ไข่น้อยลงหรือเซาไข่เลย พอดีบ่ออนุบาลลุงอุ้ยที่อนุบาลลูกหอยไว้ มีหอยตัวใหญ่ขึ้น ลุงอุ้ยก็เลยคัดออกไปเลี้ยง คัดอยู่สามบ่อครับ รวมกันได้สองร้อยห้าสิบโต ก็เลยเอามาทดลองเลี้ยงใส่หน้าหนาวลองเบิ่ง สิใหญ่ยากคือความเพิ่นว่าบ่หรือจั่งใด ลุงอุ้ยเป็นผู้ลอง พี่น้องรอฟังผลเด้อครับ น้ำที่ใช้เลี้ยงเป็นน้ำประปาครับ น้ำประปาบางหม้องบางแห่งเพิ่นว่าคลอรีนแฮงครับ แฮงจนได้กลิ่น ถ้าพี่น้องจะใช้เลี้ยงต้องเปิดน้ำพึ่งไว้ให้กลิ่นคลอรีนเหยซะก่อนเด้อครับ จักสี่มื้อห้ามื้อครับ ส่วนบ้านลุงอุ้ยคลอรีนบ่แฮงปานใดครับ บ่ค่อยมีกลิ่น ลุงอุ้ยเปิดพึ่งไว้แค่มื้อเดียวครับ สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงมือใหม่ หรือว่าพี่น้องผู้สนใจลุงอุ้ยบอกรายละเอียดการเลี้ยงแบบนี้ครับ ให้พี่น้องเตรียมบ่อเลี้ยงไว้ครับ บ่อหยังก็ได้ แต่ถ้าเป็นบ่อปูน ให้แช่ล้างความเป็นกรดเป็นด่างด้วยท่อนกล้วยสับ แช่ไว้สัปดาห์หนึ่ง ค่อยเอามาเลี้ยงได้ครับ เตรียมบ่อไว้ในเครื่องห่มเครื่องแดดก็ได้ครับ บ่ควรวางไว้กลางแดด ถ้าจำเป็นอีหลีควรหาแนวบังแดดครับ ง่ายสุดคือมุงสแลน หรือว่าใช้วัสดุอื่นๆมามุงแทนก็ได้ครับ ได้บ่อแล้วก็เตรียมน้ำใส่บ่อเลี้ยง ให้ลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนก่อนครับ เตรียมพืชอาหารหอยลงในบ่อเลี้ยงครับ ลุงอุ้ยเลือกใบบักฮุ่งสดครับ ลงแช่ในบ่อเลย ถ้าบ่มีใบบักฮุ่งก็ให้เลือกใบพืชที่ใบใหญ่ๆครับ อย่างเช่น ใบผักตบ ผักกันจอง บัวอเมซอน ใบทูน จั่งซี้ครับ ส่วนใบผักกะหล่ำ ใบคะน้า ควรแช่ล้างน้ำก่อนนะครับ ห่าเทื่อมีสารเคมีครับ เสร็จแล้วก็คัดเลือกลูกหอยมาเลี้ยงครับ โดยวางบนใบพืชผักที่เราเตรียมไว้แล้ว ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ขอแต่ว่าอย่าวางลูกหอยให้จมลงก้นบ่อครับ ถ้าลูกหอยบ่แข็งแรงอาจน็อกน้ำตายได้ครับ หลังจากนั้นคอยดูแลให้อาหารอย่าให้ขาด อย่าให้เน่า เบิ่งน้ำถ้าขุ่นก็ให้เปลี่ยนถ่ายครับ ซึ่งรายละเอียดการดูแลการเลี้ยงลุงอุ้ยได้เฮ็ดคลิปนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว พี่น้องผู้สนใจหรือว่าผู้เบิ่งใหม่ก็อยากรู้วิธีการ อยากรู้รายละเอียดให้กดติดตามช่องแล้วก็แตะชื่อช่องเข้าเลือกดูเลือกชมได้เลยครับ พอเป็นไกด์พอเป็นแนวทางในการเลี้ยง เบิ่งแล้วสงสัยบ่เข้าใจหม้องใด สอบถามมาใต้คลิปได้ครับ หรือว่าสอบถามทางโทรศัพท์ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ครับ ทาง ไลน์กะเกษตรไทบ้านเป็นภาษาอังกฤษครับ ทาง Facebook กะลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านเป็นภาษาไทยครับ สะดวกทางใดติดต่อได้ทางนั้นครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยช่องเกษตรไทบ้านขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ